สวีดัสสวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่บนถนนเส้นวิภาวดีมุ่งหน้ากองทัพอากาศแถวสนามบินดอนเมือง วันนี้มีโอกาสมาทำธุระแถวนี้ ก็เลยนึกถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในตำนานที่อยู่คู่ดอนเมืองมาเกินครึ่งศตวรรษก๋วยเตี๋ยวเรือนายใช้นี่เอง ร้านเขาอยู่ตรงทางขึ้นสะพานกลับรถเข้ากองทัพอากาศนะ ระวังขับเลยก็แล้วกันก่อนอื่นถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามกันสามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆที่เราตั้งใจนำเสนอให้กับทุกคน โอ้ไงพามากินสาคูไส้หมูแล้วเนี่ย คุณแม่ยิ้มหน่อยครับ ร้านแม่วิไลเนี่ยเขาขายสาคูไส้หมูกับข้าวเกรียบปากหม้อในร้านนายใช้นี่ละทำกันสดๆหมดเร็วทุกวัน ใครที่มาหลังเที่ยงไม่ทันได้เจอหน้าแม่นะครับ ขายหมดกลับบ้านไปแล้ว คุณแม่มีอายุ70กว่าแล้วเป็นคนน่ารักคุยสนุกใครมาสั่งก็ชวนแกคุยได้นะครับ เราเข้ามานั่งในร้านบรรยากาศก็ยังดูดั้งเดิม ยังมีเรือจริงๆที่เป็น station ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่กลางร้าน อาม่าก็ดูยุ่งตลอด จะกี่ปีร้านเขาก็ยังขายดิบขายดีมือไม่เคยว่างเลยจริงๆ แนะนำเลยว่ามาก่อนเที่ยงจะดีกว่าไม่งั้นคุณอาจจะต้องรอนานหรือไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวจะหัวเสียกินก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยเอานะ ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวมาชิมสาคูดูก่อนซิ ตัวสาคูชิ้นกำลังเดหุ้มมาไม่หนาไม่บางเกินไปรสสัมผัสหนึบๆรสชาติของไส้ออกหวานนิดหน่อยกินคู่กับผักกาดหอมและพริกขี้หนูก็เข้ากันเลยแหละ คราวนี้ลองมากินกับเกรียบปากหม้อดูสักคำหนึ่ง เนื้อแป้งหนานิดนึงแต่ไม่กระด้างและไม่เละจนไส้หลุดไส้ข้างในเป็นแบบเดียวกับสาคู กินเยอะๆเนี่ยอิ่มก่อนกินก๋วยเตี๋ยวแน่นอน ของกินเล่นที่นี่น่ากินทุกอย่างเลยนะนี่ก็หมูสเต๊ะที่มีมันและเนื้อในไม้เดียวกันกลิ่นหอมย่างถ่านเอามาจุ่มน้ำจิ้มสเต๊ะรสหวานเค็มมันจากถั่วแต่ไม่เผ็ดนะ ไหนลองสักไม้ แล้วตามด้วยอาจารย์เพิ่มรสเปรี้ยวในปากหน่อย โอ้โหมันได้ จิ้มพริกอีกคำเพิ่มความเผ็ด มาดูใกล้ๆกัน โอ้โหกลิ่นหอมย่างถ่านเนี่ยช่วยเพิ่มความอร่อยขึ้นเยอะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมีทั้งหมูเนื้อน้ำตกน้ำใส ชามละ45 บาทแค่นั้นเอง แต่ที่มาแล้วต้องสั่งคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ต้องตกเนื้อสดเนื้อเปื่อยนี่แหละ น้ำซุปที่หอมกลมกล่อมใส่พริกดองน้ำส้มมาพร้อมไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว เนื้อเปื่อยชิ้นพอดีไม่ใช่เศษเนื้อ เนื้อสดยังเด้งๆไม่เหนียวน่าจะหมักนุ่มมาก่อนด้วย นี่ไหนไหนมีอะไรอีกนี่แล้วก็มีกากหมูด้วยนะรวมทุกความฟินจริงๆ จุดเด่นของชามนี้คือรสชาติหอมของเนื้อและน้ำซุปที่ถูกตัดเลี่ยนโดยพริกดองน้ำส้มเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยที่ไม่ใส่ผักบุ้งไม่ใส่ถั่วงอกปริมาณพอดีสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชามถ้าเอาราคามาวัดก็อาจจะว่าสูงไปหน่อยของแบบนี้มันไม่ได้วัดกันที่ปริมาณรสชาติแห่งตำนาน45 บาทถือว่าคุ้มแล้ว
เขาว่าอย่าพาสาวมากินเตี๋ยวเพราะมันไม่เฟี้ยวต้องสูตรเตี๋ยวเข้าปาก
หมดเกลี้ยงเหมือนเดิม หมดกว่านี้ก็ชิบะนี่แหละ
ใครมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยากแนะนำให้ขาจรไปลอง คอมเมนต์แชร์ข้อมูลกันบ้างนะครับ ขาจรจะพาไปทำอะไรในตอนหน้าโปรดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรา สำหรับตอนนี้ขอบคุณทุกการรับชม
สวัสดีครับ